สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องซาร่าจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่ติดริมทะเลวิวทะเลสวยๆนะคะ ตอนนี้น้องซาร่าก็มาถึงร้านแล้วก็คือร้านคาเฟ่เมซอนนะคะ ไปค่ะ เข้าไปในร้านกันค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ วิวสวยงามมาก วิวทะเลสวยมากเลยค่ะ เข้าไปในร้านกันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ บรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้นะคะ ไปค่ะไปสั่งน้ำกันน้องซาร่าก็สั่ง ชาเขียวปั่นนะคะ ชาเขียวปั่นนี่ค่ะ พาชมบรรยากาศในร้านค่ะ สวยไหมคะ บรรยากาศในร้านก็สวยวิวก็สวยนะคะ วิวทะเล ริมทะเลวิวทะเลสวยๆนะคะ ตอนเช้าเนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากนั่งจิบ กาแฟหรือว่าชาเขียวหรือว่าน้ำหวานๆจิบ กินจิบทะเลจิบน้ำหวานๆไป แล้วก็ชมทะเล ชมบรรยากาศสวยๆบรรยากาศดีๆนะคะ ทุกคนก่อนอื่นน้องซาร่าก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องซาร่าด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อไปนะคะนี่ค่ะ ชมบรรยากาศต่อไปเลยนะคะ สวยไหมคะทุกคนบรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะ อันนี้น้องซาร่าเข้ามาคนแรกเลยค่ะมาเปิดร้านนะเราเลยค่ะมาซื้อคนแรกเลยนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีขนมหวานนะคะ นี่ค่ะ ชาเขียวน้องซาร่าได้แล้วค่ะ ไปหาที่นั่งกันค่ะทุกคน น้องซาร่าก็ได้โต๊ะริมทะเลเลยนะคะ โต๊ะริมบรรยากาศติดริมทะเลเลยค่ะสวยๆเลยค่ะ ค่ะร้านก็สวยมาก ขอชิม ชาเขียวปั่นนิดนึงนะคะ เติมพลังก่อน